ในคลิปนี้ผมจะมา เปลี่ยนน้ำแช่ ถาดเปลี่ยนน้ำถาดแช่กระถางบอนนะครับ แล้วก็ผมจะโรย ยากันเพลี้ยด้วย เพราะว่า 3-4 วันก่อนนะครับ เห็นเพลี้ยแดงมั้ง เกาะอยู่เต็มต้นบอนเลย นะครับ เป็นต้นเดียวครับ ผมเดาว่าน่าจะมากับ หลายๆที่เพราะผมสั่งบอนมาหลายๆที่ที่ละต้น2ต้นนะครับ แล้วผมก็ไม่ได้ไปพักเขาไว้ที่ไหนผม ได้รับมาปุ๊บเปลี่ยนกระถางแล้วก็เอามาไว้ ในตู้รวมกันทั้งหมดเลยครับ ก็เลยกลัวว่ามันจะลามไปต้นอื่น เดี๋ยวนี้ผมจะมาโรยยากันเพลี้ยกันแมลงเนาะ แล้วก็จะถือโอกาสล้าง ไอ้นี่ด้วยถาดรองบอนด้วยนะครับ เปลี่ยนน้ำเขาด้วย ประมาณ จะเดือนหนึ่งแล้วมั้งครับผมไม่ได้เปลี่ยนเขา มันต้องเปลี่ยนเรื่อยๆเนาะ เพราะเดี๋ยวน้ำมันเน่า ก็ออกมาหมดแล้วนะครับ แดดส่องหน่อยจะสีไม่ชัด ก็มีแค่นี้ครับบอนสีผม มี2ชั้นบนล่าง เดี๋ยวจะใส่ ยากันเพลี้ย แล้วก็เอาไว้ในตู้เหมือนเดิมวันนี้ผมทำตอนเช้านะครับ มันไม่ร้อนมาก ทำตอนกลางวันไม่ได้ เดี๋ยวบอนสีเฉา เห็นไหม แดดส่อง ตัวกันเพลี้ยนะครับ ผมจะใส่ แค่สตาร์เกิลจี ตัวนี้เนาะ จริงๆมันมีในซอง มันซื้อมาเป็นซองนั่นแหละ แต่ว่า ผมเอามาใส่ ขวดไว้ นี่ ข้างในก็จะเป็นสีชมพูครับ เหมือนเป็นเกล็ดๆอะครับ ลักษณะเขา ก็จะโรย ทุกต้นเลย ไม่ให้เพลี้ยมา เกาะ จริงๆถ้ามีเพลี้ยมาเกาะมันก็ คือต้น ไอ้สตาร์เกิลจีเนี่ยครับเดี๋ยว มันก็จะซึมเข้าไปอยู่ในต้นบอนสีเรา ถ้าเพลี้ยมาเกาะกินเพลี้ยก็จะตาย มันก็เลยทำให้เพลี้ยมันแพร่พันธุ์ไม่ได้นะครับ มันก็จะไม่ระบาดในสวนของเรา ผมซื้อมา170 บาทเองครับ1 กิโลถูกมาก ซื้อมาผมไปซื้อในตลาดเนาะ จะมีร้านขาย อุปกรณ์การเกษตรนะครับพวกปุ๋ยพวกอาหารเม็ดอาหารสัตว์อะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าสั่งใน Facebook ผม ก็มีขายอยู่นะ แต่ราคาจะแพงหน่อยเพราะว่าเขาน่าจะบวกค่าขนส่ง ของเขาไปด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ให้ครบ เป็นต้นข้างล่างด้วยนะครับเดี๋ยวใส่ข้างบนก่อน ก็จะได้แบบนี้ นี่ครับก็เป็นเม็ดสีชมพูเป็นเกล็ดสีชมพู เล็กๆอัตราส่วนเขาน่าจะบอกไว้อยู่ซองอยู่นะครับแต่ผมจะกะเอาแล้วกัน เพราะว่าที่ทำมาก็คือกะเอาทั้งหมดเลยผมไม่ได้ตวง จริงๆตอนเปลี่ยนกระถางครับต้อง โรยตั้งแต่เปลี่ยนกระถางเลย โรยก้นกระถางไว้นะครับแต่ผมไม่ได้โรย น่าจะลืมหรือไม่ก็ขี้เกียจมั้งถ้านึกถึงได้ ไม่แน่ใจเหมือนกัน เสร็จแล้วผมจะรดน้ำ ให้ออก สารเคมีเขาละลาย ลงไปในกระถางในดินเนาะ รดนิดเดียวก็พอครับเพราะว่ามันมีความชื้นอยู่แล้ว ต้นไม้เรา มันอยู่ใน ถาด ตั้งแต่แรกอยู่แล้วเนาะ แค่นี้ก็ได้แล้วครับ เดี๋ยวผมจะไปล้าง ไอ้พวกข้างล่างเดี๋ยวไว้ก่อน <laughs> พื้นที่มันจำกัดเนาะผมจะไปล้างถาดรองแล้วก็ เอามาวางที่เดิมนะครับ ก็วาง ถาดไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยเติมน้ำ มันจะบอนสีใส่ ขึ้นไม่ค่อยเสมอกันเท่าไหร่ คอตกแล้ว เฉาแล้วนะครับ <laughs> เขาอยู่ในตู้อบแล้วออกไปตากแดด
วันนี้อากาศร้อนแดดแรงไปหน่อย เขาก็เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่มั้ง ปรับอากาศไม่ทันนะครับ
แนะนำทำตอนเย็นนะครับ อันนี้ผมทำตอนเช้ามันเริ่มสายแล้ว แดดมันแรง อากาศก็เย็น ช่วงนี้เริ่มจะเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะ เห็นไหมใบตกแล้วเนี่ย นี่ เดี๋ยวผมจะเติมน้ำ สัก1 นิ้วนะครับ ก็เปลี่ยน น้ำทำความสะอาดใส่ยากันเพลี้ยเรียบร้อยนะครับ แดดร้อนๆคอเขาก็จะตกๆหน่อย ตัวหงสุวรรณตรงนี้ เหี่ยวแล้ว แล้วก็ กวนอู กวนอิม ยอดตกแล้ว นะครับ <laughs> ก็เลยต้องรีบทำ เดี๋ยวปิด ตู้อบไว้นะครับ เดี๋ยวเย็นนี้มาเปิดดูใหม่ว่าเขาจะฟื้นไหม แต่ก็น่าจะฟื้นอยู่นะ ออกมาแป๊บเดียวเอง นะครับ มันไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ ถ้าเลี้ยงในตู้ แต่ใบมันจะสวย ฝากด้วยนะครับ ถ้า ต้นของใครมีเพลี้ยนะครับ ถ้าวิธีใช้สมุนไพรไม่ได้ผลก็แนะนำให้ใช้สารเคมี <laughs> อย่างผม 2-3 วันมันก็หายไปแล้วครับเพลี้ย นะครับ ติดกันไว้ ถ้ายังไม่มีก็โรยกันไว้ครับ ดีกว่าไปแก้ทีหลัง นะครับ ขอบคุณครับ